มีการประมูลทฤษฎีความสุขของไอน์สไตน์มูลค่า 1.5 ล้านดอลลาร์ คำแนะนำสั้นๆเรื่องการใช้ชีวิตหรือทฤษฎีแห่งความสุข ที่อัจฉริยะตลอดกาลอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เขียนลงกระดาษจดของโรงแรมอิมพีเรียลในกรุงโตเกียวเมื่อปี 1922 ถูกนำออกประมูลที่กรุงเยรูซาเล็มของอิสราเอล และมีผู้ซื้อไปในราคาประมูลสูงสุดถึง 1.56 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเหนือความคาดหมายอย่างมาก ไอน์สไตน์เขียนข้อความดังกล่าวขณะเดินทางไปบรรยายที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นช่วงหลังจากได้รับทราบว่าตนจะได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ไม่นาน โดยเขาได้เขียนข้อความนี้เป็นภาษาเยอรมัน มอบให้กับพนักงานส่งเอกสารแทนเงินค่าทิป เนื่องจากเป็นไปได้ว่าขณะนั้นเขาไม่มีเหรียญหรือธนบัตรย่อยติดตัว อาจเป็นเพราะพนักงานปฏิเสธไม่รับเงินค่าทิปตามธรรมเนียมปฏิบัติท้องถิ่นก็เป็นได้ ข้อความดังกล่าวมีว่าชีวิตที่เรียบง่ายและเงียบสงบจะนำความสุขมาให้ยิ่งกว่าการไล่ติดตามความสำเร็จ รวมทั้งความกังวลทั้งหลายที่มากับมันตลอดเวลาด้วย ไอน์สไตน์ยังเขียนข้อความลงในกระดาษจดอีกใบหนึ่งว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น และบอกกับพนักงานส่งเอกสารว่า ถ้าเขาโชคดี กระดาษทั้งสองใบนี้จะมีมูลค่าสูงยิ่งกว่าเงินค่าทิปในอนาคต คำกล่าวของไอน์สไตน์ได้กลายเป็นความจริงในเวลา 95 ปีต่อมา เมื่อหลานชายของพนักงานส่งเอกสารคนดังกล่าวนำกระดาษทั้งสองใบออกประมูล โดยกระดาษใบที่จดทฤษฎีแห่งความสุขทำเงินได้มากกว่าที่สำนักประมูลคาดไว้แต่แรกเกือบ 200 เท่า ส่วนกระดาษจดข้อความใบเล็ก มีผู้ประมูลไปในราคาราว 240,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตัวอย่างคำคมที่โด่งดังของไอน์สไตน์ เราไม่อาจแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีคิดเดียวกับที่เราใช้เมื่อสร้างมันขึ้นมา ตัวบ่งชี้ถึงสติปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นจินตนาการ เรายังรู้ไม่ถึง1ในพันส่วนของ 1% ในสิ่งที่ธรรมชาติได้เปิดเผยแก่เรา เวลาที่คุณกำลังจีบสาว1ชั่วโมงเหมือนผ่านไปแค่1วินาทีเดียว แต่เวลาคุณนั่งอยู่บนเตาไฟร้อนแดง1วินาทีก็เหมือน1ชั่วโมงนั่นคือ สัมพัทธภาพ